3 ความลับนะคะทำให้ผู้ชายติดคุณคิดถึงคุณ จนไม่กล้าไปไหนนั่นเองนะคะ ความลับที่ 1 คือรู้จักเล่นตัวบ้างนะคะ คิดเสมอเนาะว่าเราเป็นคนมีเสน่ห์ไม่ใช่ของตายค่ะ คนมีเสน่ห์จะไม่เฝ้าตามติดเขาหรือรอคอยข้อความเขาตลอดเวลา เช่น เวลาที่เขาขอเดท คุณก็ถ้าไม่สะดวกก็ปฏิเสธได้เลยนะคะ เพราะว่าเราไม่สะดวกแล้วก็ปฏิเสธได้เลย แค่นี้ถ้าเขาชอบคุณจริงๆนะ เขาจะกระวนกระวายตามติดคุณนั่นแหละค่ะ มันก็คือสิ่งที่เราวัดใจเหมือนกันว่าคนคนนี้เขาชอบเราจริง ๆ หรือเปล่า หรือเข้ามาแค่อ่อย แต่ถ้าคนที่ไม่มีความอดทนไม่ได้ชอบคุณมากพอ เขาก็จะขอบายไปเองค่ะ มันก็เป็นการคัดกรองคนที่ใช่กับคนไม่ใช่ไปอีก step หนึ่งเนาะ ข้อที่ 2 ค่ะ เวลาที่เจอกันนานๆทีจะเซอร์ไพรส์ไปสักกลุ่มก็ได้ <laughs> เซอร์ไพรส์ในที่นี้ก็คือแล้วแต่ว่าผู้ชายของคุณชอบแบบไหน บางคนอาจจะชอบให้แฟนแต่งตัวสวยๆมารับ บางคนอาจจะชอบแบบเซอร์ไพรส์อาจจะเป็นดอกไม้หรืออะไรสักอย่างหนึ่งที่มอบให้กับเขานะคะ ซึ่งจะทำให้ผู้ชายรู้สึกประทับใจในตัวคุณและรู้สึกดีกับคุณมากด้วยนะคะ step ถัดไปข้อที่ 3 ค่ะ พูดทีเล่นทีจริง สาวๆที่รู้จักคำพูดเล่นคำกับผู้ชาย พูดทีเล่นทีจริง จะทำให้ผู้ชายมีความสุข ฮอร์โมนโดปามีนในหัวเขาจะหลั่ง หมายถึงพูดให้ผู้ชายจินตนาการได้ คุณพูดได้ไหมอ่ะ พูดให้มันเป็นเรื่องราวทำให้ผู้ชายคิดเป็นภาพเป็นภาพตามคุณได้นะคะ ผู้ชายจะรู้สึก happy มีความสุขค่ะ แล้วในแค่ความคิดเนี้ยมันจะมีแต่คุณวนเวียนในหัวของเขาจนเขาไม่มีเวลาไปคิดถึงผู้หญิงคนอื่น นอกจากคุณนะคะ แค่นี้เขาก็ติดคุณแล้วตกหลุมรักแล้วคิดถึงคุณได้นั่นเองค่ะ ทีนี้อยากสำเร็จในเรื่องของความรักโค้ชเอมมีหินหยกนะคะ สีขาวเนาะสีน้ำตาลที่จะแนะนำคุณนะคะ เน้นในเรื่องของความรักทำให้รักประสบความสำเร็จนั่นเอง แล้วที่สำคัญคือในคลิปนี้นะคะจะมีอีบุ๊กที่ฟรี แถมหยกและอีบุ๊ก1เล่มให้คุณด้วย เพื่อที่จะทำให้คุณได้เรียนรู้ภาษาอังกฤษได้ง่ายขึ้น ปัญหาที่คุณติดในภาษาอังกฤษทุกอย่างล้านแปดอย่างเช่น การออกเสียง การจำคำศัพท์ไม่ได้ การสื่อสารกับฝรั่งไม่ได้ คุณจะคลี่คลายเพียงแค่คุณอ่านแล้วเข้าใจรู้เรื่องนะคะ มันรู้เรื่องแน่นอนเพราะโค้ชเชมคัดสรรมาสำหรับเลเวลที่ 1 2 3 นะคะ ซึ่งคุณจะอ่านง่ายมากๆ เป็นศัพท์ basic แล้วเป็นเรื่องราวที่สนุกมากๆ ยิ่งคุณฝึกภาษาอังกฤษมากขึ้นเท่าไหร่ อยากเก่งภาษาอังกฤษนะ เอมจะบอกเลยคุณต้องอ่านหนังสือภาษาอังกฤษ ถ้าคุณไม่อ่านภาษาอังกฤษคุณก็จะไม่รู้นะคะ แล้วถ้าเวลาที่คุณอ่านคุณจะจับเรื่องราวและรวบรวมประโยคได้ว่ามันคืออะไร ยิ่งเห็นบ่อย ยิ่งจำศัพท์ง่ายนั่นเองเนาะ ใครสนใจก็คือทักแอดชะเอมมาได้เลยนะคะ แล้วที่สำคัญคือ ถ้าไม่รู้ว่าจะทักไปที่ไหน สังเกตเนาะทุกครั้งที่โค้ชเอมโพสต์คลิปลงจะมีข้อความอยู่ใต้โพสต์ คุณแค่คลิกลิงก์ตรงนั้นนะคะ แล้วก็ส่งข้อความหาโค้ชเอมได้บอกว่าบูชาหยกแคปหน้าจอนี้ไปด้วยนะ มันจะได้ฟรีอีบุ๊กภาษาอังกฤษนะคะ เอาไว้สื่อสารกับหนุ่มต่างชาตินั่นเองค่ะ